สวัสดีครับพบกับนักคุณชัดๆนะครับ อ่าสวัสดีปีใหม่ครับทุกคนวันนี้เราก็ มาอยู่กับเกมเดิมนะ เกมที่เราเล่นเรื่อยๆนะครับ LINE Idle Rangers นั่นเองนะครับก็ปีใหม่แล้วก็ สุขภาพแข็งแรงนะทุกท่านนะครับก็เล่นเกมนี้ไปนานๆนะก็โอเคครับไปลุยกันเลยวันนี้ ตอนนี้ผมก็อัปเดตล่าสุดก็พลังจะห้าแสนแล้วนะครับ อ่าพลังจะห้าแสนแล้วด่านหกห้าสอง ด่านหกร้อยห้าสิบสองครับ อันดับเท่าไหร่วะ โหอันดับอันดับโลกยากเลยว่ะอันดับ สองพันนะครับอันดับประเทศก็ห้าร้อยสามสิบห้านะขอย้ำว่าสายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะไม่มีการเติม ใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่ไม่มีการเติมเลย อ่าวิจัยเราก็ไม่เติมนะครับ ไม่เติมเลยเลยนะครับ แต่เล่นฟรีไปก่อนนะครับผม โอเคได้อะไรส่วนพูด ก็อีเวนต์อันนี้มาใหม่เนาะก็อย่าลืมทำกันนะครับอีเวนต์ อ่าอีเวนต์อะไรอะที่มันได้ตั๋วอ่า pick up อะตั๋ว pick up ใช่ไหม กี่ตั๋วประมาณสิบตั๋วนะแต่ว่า dungeon คุณต้องดูคลิป โฆษณาทุกวันนะซึ่งค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันนะครับถ้าใครเวลาน้อยหรือไม่พลาดไปก็ ต้องไปซื้อในร้านค้าไอ้นั่นเอาครับเหรียญเหรียญนั้นเอานะสุ่มนะครับ ซึ่งมันค่อนข้างจะเหนื่อยอยู่เลยนะครับเพราะ quest มันเยอะนะ อันนี้ไม่มีอ่ะ นี่ครับ quest เดี๋ยวดูนะอีเวนต์ นี่ภารกิจพิเศษ ภารกิจพิเศษครับอันนี้ครับผมยังไม่เคยได้เลยนะ ยากอยู่นะครับ เก้าสิบแปด quest ต้องทำภายในเจ็ดวันด้วยโห แล้วคือด่านอันเนี้ยต้องเน้นเนี่ย dungeon ยี่สิบแปดครั้งผมยากมากเลยผมอยากให้มันปรับลงมากเหลือสักยี่สิบสี่ครั้งยี่สิบห้าครั้งก็ได้นะครับ เพราะมันเขาเหนื่อยค่อนข้างเหนื่อยครับแล้วก็อันนี้ครับ ปราบศัตรูหมื่นเจ็ดพันตัวซึ่งเครื่องผมไม่ได้ปล่อยบอทนานขนาดนั้นนะซึ่งผมก็อาจจะพลาดได้นะครับต้องโหก็ค่อนข้างยากเลยนะอีเวนต์นี้ นะครับ ส่วนอีเวนต์นี้ครับง่ายครับเดี๋ยวไปเล่นเหลือหกวันนะก็เวลาเยอะครับเดี๋ยวค่อยเล่นเอานะพิโก้นะครับ การเดินทางของพิโก้นั่นเองจะได้ ห้าตัวสามพันเพชรแล้วก็ สุ่มยี่สิบใบครับการยี่สิบใบครับคละกันว่าจะได้อะไรนะสุ่ม นะครับไม่ใช่คละสิสุ่มว่าจะได้การ์ดอะไรนะครับ อันนี้อัปเกรดไป อันนี้เท่าไหร่แล้วอะสี่แสนเก้าอ๋อทำห้าแสนได้ปะ คลิปนี้อยากได้ห้าแสนอะคุณผู้ชมเดี๋ยวนะ ห้าแสนจะทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวนะ เราอัพอันนี้ก่อนไหม เอาเวลอันนี้ก่อน เอาพรีเมียมก่อนดีกว่าคุณผู้ชม พรีเมียมมีอะไรอัพอะ อัพหมดแล้วนะพรีเมียม โอ้ก็ต้องขึ้นไอ้นี้ก่อนขึ้นเอ่อ ไอ้นี้แล้วกันนะครับ งูกับตันเรืออนาคตใช้ได้เปล่าไม่รู้น่าจะไม่ได้เน่า กัปตันเรือมีอะไรอะ แช่แข็งนะแช่แข็ง เพิ่มพลังป้องกันตนเอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฟื้นฟูเลือด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฮิวเลือดตัวเอง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มพลังป้องกันตัวเอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รู้มันจะดีหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมเดนิสระดับหนึ่งแล้วมันเหลือเชื่อจริงเพราะว่าผมได้นั้นมา จากอีเวนต์อันนี้นะครับประตูมายาก็ ใครได้อะไรจากประตูมายาก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผมเพราะว่ามันแจก ฮีโร่ เอส เอส ไปนะครับก็ผมก็ได้เดนิสแตงโมมานะเห็นมีคนได้เซลลี่เฮ้ย เหมือนจะไม่ค่อยมีใครได้เซลลี่เลยปะรถเข็นใครได้ก็คอมเมนต์กันมาหน่อยครับได้อะไรนะโอเคมาแชร์กันได้ครับส่วนอันนี้ด่านเก้าผมเล่นไม่ผ่านจริงครับไม่รู้ มันมัน damage มันแรงอะซึ่งตัวผมก็ไม่ค่อยไหวนะ เออแท้งจะตายก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปแก้เอาใครมีเทคนิคประตูมายาก็มาแชร์ผมได้นะครับผม เล่นไม่ไหวจริงนะประตูมายานะผม เออค่อนข้างยากแล้วก็อีเวนต์อันนี้อันนี้ login ก็อย่าลืมมากดรับทุกวันนะอันนี้ทุกคนก็กดอยู่แล้วนะครับอาจจะแจกตั๋ว pick up สิบตัวนะครับซึ่งค่อนข้างดีครับตั๋ว pick up สำคัญมากเกมนี้นะก็ควรต้องเก็บไว้นะครับ อ่าทำอะไรได้เยอะครับตั๋ว pick up ประหยัดไป สามพัน เพชรส่วนเพชรอันนี้ผมจะเก็บยาวแล้วครับ อ่าผมจะเก็บยาวเลยนะครับรอตู้ใหม่เลยทีเดียวนะครับตู้ใหม่ อีกกี่วันอะตู้ใหม่สิ้นเดือนนี้มะกลางเดือนสิ้นเดือนอาจจะมีตู้ใหม่มาก็รอดูครับ อาจจะเป็นฮีโร่ เก่าๆมาวนก็ได้ครับเพราะว่าเมื่อก่อนก็มีอะไรมาวนแล้วนะ อ่านี่มาวนแล้วใช่ไหมบานาบูไปแล้วนะครับ ก็มีอะไรอีก เอออันนี้ยังไม่เคยมาวนเลย เราดูนะว่าจะมาเมื่อไหร่แต่อยากได้มาก มาเอาระดับสองซึ่งเจสสิก้าผมก็สุ่มไม่ได้อีกเลยนะซึ่งโอ้โห ถ้าได้ระดับสองมานะมึงหืม ตัวผมจะอีโวมากกว่านี้นะ ด่านจะไปไกลอ่ะคุณผู้ชมเจสสิก้าสองคาร่าระดับสามเมื่อไหร่เนี่ย บอกเลยว่าเจ็ดด่านเจ็ดร้อยแน่นอนนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ติดอยู่เท่าไหร่อ่ะ สองห้าสองครับสูงสุดสองห้าสี่นะครับผม โอเค อ่ะสี่เก้าแปดแล้วขาดสองพันนะครับ สองพันสองพันนี่อันนี้ครับอันนี้ต้องเล่นทุกวันนะก็ดูคลิปผมดูไปแล้วนะครับผม แล้วถ้าใครดูคลิปไม่ทันก็มาซื้อในร้านค้าอัญเชิญได้ครับนี่ข้างล่างนี้ครับ แต่ว่า ม้วนคัมภีร์ผนึกกับหนึ่งหนึ่งผนึกสองจะแพงหน่อยนะคุณผู้ชม อืมก็คำนวณกันดีๆครับส่วนอันนี้ผมซื้อไปแล้วบาวนักบูนะครับ เพราะว่าบาวนักบูผมมีลุ้นระดับสี่แล้วอ่ะไปไปมามาไอดีนี้ไปทางถูกโฉลกกับบาวนักบูนะครับ เออ ไปทางถูกโฉลกกับบาร์นักบูเฉยเลยไม่รู้เพราะอะไรนะคุณผู้ชม เออมันมันได้เยอะอ่ะเออผมก็เลยขึ้นไอ้นี่เลย นะครับแล้วก็ มันแจกอันนั้นฟรีด้วยฮีโร่ฟรีผมก็อันเราเลยครับบาวนักบูผมก็เอานะเดี๋ยวอนาคต รอดูครับว่าจะได้ไหมนะครับระดับสี่ ส่วนตัวนี้ครับก็แนะนำให้เก็บไว้นะครับเพราะว่าใช้ดีครับผม มันใบแล้วก็ damage แรงนะแต่ว่าระดับสองระดับสามจะโกงกว่านี้นะครับระดับหนึ่งยังไม่เท่าไหร่นะ จะใบจะเพิ่ม damage อะไรเนี่ย ลดพลังโจมตีเขาเอาลด damage เขาสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็สร้างความเสียหายหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับก็ค่อนข้างดี แต่นี่ครับระดับสามจะเป็นไฮไลท์มากนี่ครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใบครับซึ่งถ้าไม่มีระดับสามก็แค่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้โหโคตรน้อยเลยว่ะ ส่วน passive ใบได้ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่มพลังโจมตีนี่ครับทีละสิบก็ค่อนปั๊มก็ชาร์จ damage ตัวเองนะครับ ก็ค่อนข้างโอเคแหละ ส่วนตัวนี้ ตัวนี้ยิงธนูนะยิงธนูไม่มีเผานะผมย้ำไม่มีเผา ร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เห็นตัวเลขก็ค่อนข้างเยอะแต่ว่าจะสู้ตัวเผาเปอร์เซ็นต์ได้หรือเปล่านะครับก็คอมเมนต์กันมานะ ผมรอตู้ซัลลี่เลยผมเก็บผมว่าผมจะเก็บไอ้นี่แหละเก็บเพชรรอเผื่อมีตู้ซัลลี่มาผมก็จะยัดสักแสนเพชรอะไรประมาณนี้นะครับเอาระดับสองนะเพราะตอนนี้ผมอยากได้ซัลลี่มากรถเข็นนะครับ หรือถ้ามีบาร์นักบูวนมาอีกผมก็จะเอานะแต่ว่าผมว่ามันอีกนานเลยว่ากว่าจะมา มันวนยากอะดูดูทรงแล้วนะอ่ะเดี๋ยวดูรอดูที่ทางเกมไปก่อนนะครับผม แต่ตัวนี้ไม่มีเผานะ อ่ะ skill สอง damage อีกร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ โหแล้วก็ลดความแม่นยำศัตรู สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดความแม่นยำคืออะไรศัตรูจะโอกาสตีว่าวตีเราว่าวนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผม ก็ค่อนข้างจะดีอยู่นะครับถ้าเล่นถ้าเล่นกับบาร์นักบูก็ตียากอาจจะตียากขึ้นไปอีกก็ได้นะครับ แล้วก็โคนี่มิโกะอันนี้ อยู่สถานะแช่แข็งใช่ไหม มีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยกเลิกแช่แข็งครับก็พวกแก้พวกบาวนักบูพวกมูล Quest เด้อ ก็จะประมาณนี้ครับโอเคเดี๋ยวเราเล่น quest เลย ไปเคลียร์เร็ว เดี๋ยวดูคลิปเดี๋ยวค่อยว่างๆเดี๋ยวค่อยมา นั่งเล็มคลิปนะคุณผู้ชม ตอนนี้กดไปก่อน เป็นอีเวนท์ที่ค่อนข้างเหนื่อยมากต้องมาดูคลิปอันนี้ทุกวันนะครับแล้วดูคลิปเครื่องผมจะจะร้อนมากๆนะ ใครเป็นก็คอมเมนต์กันมาด้วยนะครับ คลิปแบบโอ้โหมันจะแบบเครื่องมันจะร้อนนะคุณผู้ชม เกมก็ยังไม่แก้สักทีนะอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เครื่องมันจะแบบร้อนมาก ตอนดูคลิปนะครับ ผมเล่น เกมนี้ผมเล่นเปิดค้างได้ไม่เกินครึ่งชั่วโมงครับเพราะว่าพังแน่นอนนะเครื่อง ชิปพังแน่นอนครับ iPhone นะ โอเคเราก็ต้องถนอมหน่อย นะครับ สวยแล้วพิโก้ไม่ได้เล่นเมื่อวันก่อนไม่เป็นไรยังทัน ลืมเล่นเฉย ยังได้อยู่ครับ ห้าแสนแล้วเรียบร้อยครับ โอเคพลังเราก็ ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ เราก็ลุยกันต่ออีกไกลครับ ห้าแสน ห้าแสนสองพันนะครับ โอเคได้เวลนี้ด้วย อัพไม่ได้ครับแปดแล้ว โอ้โห อ่ะลองรีเล่นๆดิเดี๋ยวนี้รีฟรี แปดสิบคะแนน อุ้ยได้พันแล้วนี่ครับปลดล็อกแล้ว เราอัพแบบนี้ก่อนก็ได้ได้หนึ่งพันหนึ่งร้อยครับถึงว่าเป็น นิมิตหมายที่ดีนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแล้ว นะครับ เวลร้อยฮะอีกสองเดือนป่ะคุณผู้ชม ใกล้ละเวลร้อย ขึ้นไปเรื่อยๆครับ ผมจะใช้เป็นยาน A นะเพราะว่ามัน missile มันแรงไง อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะ missile มันแรงดี นะ เฮ้ยเข้าป่าวะ น่าจะเข้าอยู่ เรียบร้อย น่าจะเข้าอยู่ครับประตูมายาอ่ะเดี๋ยวเราเล่นประตูมายาก่อนก่อนจากลานะครับ ประตูมายาค่อนข้างยากเลยวะจะผ่านเปล่าวะ เหนียวนี่ดีกว่า ฮิวเลือดตัวหนึ่ง น่าจะไหวโอเคลองเล่นดู น่าจะไหวนะต้องไหวได้แล้วหลายวันเลยหลายวันอยู่นะ ไหวปะวะ ผมเอาฮิวเลือดไปตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีฮิวเลือดมัน ค่อนข้างสู้ยากอยู่ ไหวเหอะ นี่ไง ลบหลีกสามร้อย ปึ้มพิษปึ้ม ระเบิดเข้าไปครับระเบิดเข้าไป โอ้ยแซลลี่ของขวัญจะเดี้ยงแล้ว เดี๋ยวเพิ่งเดี้ยงลูกโอ้โหเดี้ยงแล้ว สวยแล้ว มันต้องไหวนะ ต้องไหวแล้วแหละเออ อัพมาขนาดนี้ละ ฮิว sustain sustain เลือดจะช่วยได้บ้างนะครับ เฮ้ยไหววะรอบนี้ไหวละ รอบนี้ไหวเลยนะครับ ผมต้องเอาน้องบูไปอยู่ นี่แหละแซลลี่อยู่แบบนี้แหละ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เฮ้ยด่านสิบไม่รู้จะไหวว่าลองเล่นดูแล้วกันเอาแซลลี่ไปโดนเท้าก่อนดีปะ เฮ้ยแบบนี้แหละ เออแบบนี้แหละแบบนี้แหละต่อต่อต่อ เพื่อไหวครับ มา มาดิมาดิ มาดิ มาดิผมบานักบูเราอึดมาก มาดิ ด่านแรกชิวๆแล้วทำไม เดี๋ยวหนาต้นไม้มันอยู่ติดคนนี่ไงวะ <laughs> ตัวติดกันมากเลย นะครับ เรียบร้อยแซลลี่ของขวัญทำงานแล้ว ตายก่อนคนแรกเอื้อ ผมไม่น่าไหวแบบนี้ยาก อันนี้ผมอาจจะออกกดออกเลยครับยากอยู่ เพราะว่ามันอึดมากเลยว่ะดูดิ เสียเวลา ยากยาก นี่เล่นนี้ดีกว่า นิดเดียวจบแล้ว อีกนิดเดียว โอ้ย เฮ้ย ไหวไหวไหว โอเค โอ้ กว่าจะไหวนะ ผมก็ใช้เวลา ใช้เวลานานมากนะครับ หลายวันเลยกว่าจะผ่าน อาทิตย์หนึ่งมั้ง อาทิตย์กว่าๆเลยครับ อยากได้ตัวนั้นว่ะ เซรีออกกำลังกายว่ะคุณผู้ชม ก็ตอนนี้เหมือนค่อนข้างมานะครับ สำหรับโหมด พี วี พี นะ เพราะว่าฟื้นฟู สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ รอดูครับ อนาคตเพิ่ม เพิ่ม critical อาจจะมานะครับ เพิ่ม critical ตัวใหม่ เพิ่มพลังโจมตีตัวใหม่นะ buff ทีมนะครับ อนาคตอาจจะมาแน่นอนนะครับ แต่ไม่รู้มาตอนไหนนะ แล้วก็ collabo ด้วยครับ ผมก็รอลุ้นอยู่นะ collabo โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องนัทคุงแซ่บๆด้วยครับ แล้วไว้เจอกันยาวๆนะครับ ปีนี้ครับ สวัสดีปีใหม่คุณผู้ชมครับ โอเค ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ